สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดเหยื่อกุ้งครับมื้อนี้ มาลองเบิ่งสูตรนี้ครับ เขาคือว่ามันเข้าดีแท้ โอเคครับพี่น้องครับ ได้การแล้วครับ ให้มันใหม่ๆจั่งซี้ล่ะ ดำปี๋ปี๋เลยครับ โอเคครับพี่น้องครับ บัดนี้หลังจากที่เราคั่วข้าวคั่วแล้วบัดนี้ มื้อนี้สิลองเบิ่งครับ สูตรใหม่ ข้าวคั่วกับปลาร้าสองอย่าง เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่ามันสิเป็นจั่งใดมื้ออื่นเช้า สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี บ่ได้พ้อกันโดนแล้วเนาะครับเนาะ ก็ช่วงหั้นก็ยากนำงานอยู่ บัดมื้อนี้พอดีก็มีเวลาว่างครับ หลังจากที่เราเฮ็ดไอ้เหยื่อแล้วเรียบร้อย ผมก็สิพาพี่น้องมาใส่กุ้งเนาะ ใส่กุ้ง อุปกรณ์เราก็พร้อมแล้วครับ ใส่กุ้งเนาะกับเหยื่อข้าวคั่วกับปลาร้าครับ ผลงานสิออกมาดีส่ำใดมื้อเช้าจั่งมาติดตามกันเนาะครับเนาะ เป็นจั่งใดน้อพี่น้องเอ้ย สูตรนี้บ่เคยใช้จักเที่ยเดะครับ มื้อนี้สิพามาลองเบิ่ง ก็มี เอฟ ซี แนะนำมาเนาะก็เลยลองเบิ่งว่า เอาข้าวสารเฮานี่มาคั่ว คั่วใหม่ๆแล้วก็ผสมกับน้ำปลาร้าครับ เพิ่นว่ามันได้ผลดีผมก็เลยสิมาลองเบิ่งตามคำเพิ่นบอก มื้อนี้ฮะ มันสิเป็นจั่งใดก็ มื้ออื่นเช้าจั่งสิได้มาลุ้นกันครับ ว่าเราใส่ว่า สิใส่ไว้ข้ามคืนเนาะใส่ไว้ข้ามคืนมื้อเช้าจั่งสิมายาม นี่พี่น้อง โอเคครับพี่น้องครับสองลังผ่านไปแล้วครับ โอเคครับมันหก โอเคครับพี่น้องครับ วันนี้หลังจากที่ เราใส่แล้วแล้วเนาะมื้ออื่นเช้าจั่งมา ลุ้นกัน ว่าเหยื่อสูตรนี้สิได้ผลดีบ่ ไปครับพี่น้องครับกลับบ้านครับบัดนี้ มื้ออื่นเช้าจั่งพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดียามมื้อเช้ากับบรรยากาศหนาวๆครับ หมอกจางๆ มื้อนี้สิพาพี่น้องมายามกุ้งคือเก่าครับ หลังจากที่ใส่ไว้เมื่อวานนี้เนาะ สิพาพี่น้องมาเบิ่งผลงานของเหยื่อสูตรข้าวคั่วกับปลาร้า มันสิเป็นจั่งใด มันสิถูก มันเป็นนำ มันสิเป็นนำสูตรเหยื่อหรือสิเป็นนำอากาศเย็น เดี๋ยวเรากลับไปลุ้นกัน โอเคครับ บัดนี้ก็มาฮอดหนองแล้ว ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง โอ้ยหนาวครับพี่น้องเอ้ย หนาวแต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ถึงกับหนาวแรงส่ำซุมื้อครับ มื้อนี้ไคแหน่อยู่ อากาศเย็นเย็นเป็นใดน้อหลังแรกเนาะ โอ้ยหลังแรก นี่ครับหลังแรกครับ นี่ครับพี่น้องครับหลังแรกครับ หลังที่สองครับพี่น้องครับ ถืกแต่บ่หลายครับ ถืกห่างห่าง บ่รู้ว่ามันเป็นนำอากาศหนาว หรือมันเป็นนำเหยื่อครับ แต่ว่าก็พอได้กิน บ่ นี่ครับ แต่ว่าก็พอได้กินอยู่ครับ แต่ว่าก็บ่ถือว่าหลาย โอเคครับพี่น้องครับ มื้อนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมสิหาเหยื่อสูตรใหม่มาให้พี่น้องได้เบิ่งกัน แล้วก็เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเอาไปนำไปใช้หาอยากหากิน หรือว่าเป็นการธุรกิจก็อะไรก็แล้วแต่เนาะครับเนาะ แต่มื้อนี้ก็นี่คือเหยื่อสูตรข้าวคั่ว เอาข้าวสารไปคั่วใหม่ๆ คั่วใหม่ๆ แล้วก็ผสมน้ำปลาร้า โอเคครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ